สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทยกับครูโมค่ะ วันนี้ครูโมจะมาสอนเรื่องอักษรนำมาเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ อักษรนำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ประสมสระเดียวกัน พยัญชนะตัวแรกออกเสียงอะกึ่งเสียง พยัญชนะตัวหลังออกเสียงตามสระที่ประสม และออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรกค่ะ โดยอักษรนำแบ่งออกเป็นคำที่มีอักษรสูงนำ คำที่มีอักษรกลางนำ คำที่มีหอนำ และคำที่มีอนำค่ะ เรามาเริ่มดูกันที่คำที่มีอักษรสูงนำกันดีกว่าค่ะ พยัญชนะตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นอักษรสูง ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ หรือที่เด็กๆมักจะท่องจำกันว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันค่ะ ส่วนพยัญชนะตัวหลังนะคะ ก็จะเป็นอักษรตำเดี่ยว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา หรือที่เด็กๆมักท่องจำกันว่า งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกค่ะ ตัวอย่างคำที่มีอักษรสูงนำนะคะ เช่น ขณะ ขนบ ขนม ขนาด เฉลียว ฉลาด ฉลอง เฉลิม ถลิง ถวาย ถนัด ถนน สรุป สนุก สนอง สนามค่ะ ข้อสังเกตนะคะ คือคำที่มีอักษรสูงนำ เวลาอ่านจะเหมือนมีหอหีบอยู่ด้วย เช่น ผลิต อ่านว่า ผลิต ฝรั่ง อ่านว่า ฝรั่ง สยาม อ่านว่า สยาม ฉลาด อ่านว่า ฉลาดค่ะ ต่อมานะคะ คำที่มีอักษรกลางนำค่ะ พยัญชนะตัวแรกนะคะ จะเป็นอักษรกลาง ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง หรือที่เด็กๆมักจะท่องจำกันว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ส่วนพยัญชนะตัวหลังนะคะ ก็คืออักษรตำเดียว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬาค่ะ ตัวอย่างคำที่มีอักษรกลางนำนะคะ เช่น กนก จมูก จรัส จรวด ตนุ ตวาด ตลก ตลาด ตลอด ตวัด ปลัด ปรอด อาราม อร่อย อเนก องุ่นค่ะ ข้อสังเกตนะคะคือ หากพยัญชนะตัวแรกเป็นอักษรสูงได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ และพยัญชนะตัวหลังนะคะ เป็นอักษรกลางหรืออักษรต่ำคู่ เวลาอ่านนะคะ จะออกเสียงเรียงพยางค์ไม่ต้องอ่านออกเสียงเหมือนมีหอนำค่ะ เช่น ผัดไทย อ่านว่าผัดไทย เผชิญ อ่านว่าเผชิญ แสดง อ่านว่าแสดง สภาพ อ่านว่าสภาพค่ะ ต่อมานะคะคำที่มีหอนำสำหรับคำที่มีหอนำนะคะ พยัญชนะตัวแรกนะคะ คือหอหีบ และพยัญชนะตัวหลังนะคะ ก็จะเป็นอักษรตำเดี่ยวได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬาค่ะ ตัวอย่างคำที่มีหอนำนะคะ เช่น งอก หงาย แหงน หญิง ใหญ่ ย่า หนาม หนู หนัก หมอ หมอก หมาย หยิก หยุด หรือ หรูหรา หลาน หลับ หลงไหล หวานค่ะ ต่อมานะคะคำที่มีอนำค่ะ จะมีเพียง4คำนะคะ ได้แก่ ยา อยู่ ย่าง อยากค่ะ เราได้เรียนกันครบ4ประเภทแล้วนะคะ คุณครูก็ได้มีกรมาฝากไว้ให้นักเรียนอ่านหรือว่าท่องจำกันได้ค่ะ มีหนู หมู่หมูหมา ตามกันมา น่ารักจริง อีกทั้งหมีและลิง ตามหนูริง งามหนักหนา หนูริงดูจิ้งหรีด ร้องจี๊ดจี๊ด ข้างกอหญ้า ทั้งหมี หมู่หมูหมา ต่างเข้ามาดูด้วยกัน ต่อมานะคะเด็กๆ มาช่วยกันหาว่าอักษรนำจากในรูปนี้นะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง ที่เป็นอักษรนำค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ มีอักษรนำด้วยกัน3คำค่ะ ก็คือคำว่าถลำ สลับ แล้วก็คำว่าตลาดค่ะ เมื่อเด็กๆเรียนรู้และเข้าใจกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของอักษรนำนะคะ ครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำค่ะ คือให้นักเรียนนะคะ เติมคำที่กำหนดลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ สามารถปริ้นทำลงในกระดาษหรือว่าทำในสมุดก็ได้ค่ะ ส่งได้ที่คุณครูมีนานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูโมก็ได้สอนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไว้พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ